สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องเทคนิคการแก้ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษแบบรัวๆนะครับ บางครั้งคุณได้ข้อความภาษาอังกฤษมา ซึ่งมีตัวรูปแบบตัวพิมพ์เนี่ยที่ไม่ตรงกับที่ต้องการ และคุณต้องการแก้ไขนะครับ อย่าเพิ่งไปพิมพ์ใหม่นะครับ เราเปลี่ยนตัวพิมพ์ได้ ขั้นแรกนะครับ เลือกข้อความทั้งหมดของคุณนะครับ แล้วมาดูเมนูตรงนี้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนตัวพิมพ์ได้ทั้งหมดหลักๆห้าแบบ หนึ่ง ก็คือเป็นเหมือนรูปแบบประโยคก็คือตัวแรกสุดของประโยคเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ และที่เหลือเล็กหมดเหมือนประโยคตามปกตินะครับ อันที่สอง ตัวเล็กทั้งหมด อันที่สาม ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด อันที่สี่ แต่ละคำใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้น และอันที่ห้า ตรงข้ามกับรูปแบบปัจจุบัน ผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือตัวอักษรตัวแรกพิมพ์ใหญ่ที่เหลือพิมพ์เล็กทั้งหมดนะฮะ อันที่สองเล็กทั้งหมดนะครับ สาม ใหญ่ทั้งหมด สี่ ทุกคำมีตัวอักษรแรกเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ แบบนี้นะครับ และห้านะครับ ตรงข้ามกับที่เป็นอยู่นะครับ แบบนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าหากคุณชอบก็อย่าลืม Subscribe ไลค์ หรือแชร์นะครับ ขอบคุณครับ